สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม เฟส นะครับในการจัดตารางสอนแบบอัตโนมัติฟรีนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วที่ได้มีการแนะนำการใช้โปรแกรมแบบเบื้องต้นไปนะครับ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของการล็อกคาบนะครับ ซึ่งหลายโรงเรียนก็ต้องมีการล็อกคาบคุณครูเพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่พิเศษได้สะดวกมากขึ้นนะครับ วิธีการล็อกคาบทำดังนี้นะครับ คลิกที่ปุ่มที่แถบ Time นะครับ จากนั้นเลือกที่ปุ่ม Teachers แล้วเลือกคำสั่ง A teacher not available times นะครับ คลิกที่ปุ่ม Add ครับ จากนั้นเราไปเลือกอชื่อคุณครูที่เราต้องการจะล็อกคาบ สมมุติว่าเลือกมาหนึ่งท่าน ท่านนี้เราจะไม่ให้สอนในวันจันทร์คาบแรก และก็วันอังคารคาบแรกนะครับ คาบไหนที่เราไม่ต้องการให้โปรแกรมไปจัดตารางสอนก็ทำเครื่องหมายกากบาทเอาไว้ แล้วคลิกที่ปุ่ม Add ครับ แล้วก็ตอบโอเค จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม close ครับ เงื่อนไขของคุณครูท่านนี้ก็จะปรากฏขึ้นมา ในการล็อกคาบนะครับ เราก็อาจจะล็อกไว้สำหรับให้เพื่อให้คุณครูของเราทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะล็อกคาบโดยการเลือกเป็นรายวิชานะครับ เช่นวิชานี้เราอาจจะเลือกให้สอนในคาบแรกเท่านั้นนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม activity จากนั้นเลือกที่คำสั่ง an activity has a set of preferred time slot นะครับคลิกที่ปุ่ม add ครับ เลื่อนหา activity รายวิชาที่เราต้องการจะล็อกคาบนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมจะล็อกคาบให้วิชาเคมีม หกทับหนึ่งนะครับ ได้เรียนในเวลาไหนบ้างนะครับ ก็คืออาจจะต้อง set all not allow ไว้ก่อน เคมีตรงนี้มี สอง ชั่วโมงนะครับ เราก็เลือกให้เรียนตอน แปดโมงวันจันทร์นะครับ สอง ชั่วโมงติดกัน ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือวิชานี้จะจัดตรงช่องสีเขียวครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม add ก็โอเค ก็เงื่อนไขก็จะสำเร็จในลักษณะนี้ครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม close เมื่ออาจารย์ได้ทำการล็อกคาบนะครับ ตามเงื่อนไขต่างๆของการจัดตารางสอนเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกที่ปุ่ม timetable แล้วก็ทำการ generate ตารางออกมาครับ โอเค แบบนี้ถือว่าการจัดตารางนะครับ โดยที่มีการล็อกคาบก็สำเร็จเรียบร้อยครับ ติดตามตอนต่อไปได้ครับ สวัสดีครับ